สวัสดียามเช้าครับทุกคน เช้านี้ที่นางรองครับ สวัสดีน้องปิง
สวัสดีค่ะ
อากาศเย็นมากครับ วันนี้น่าจะประมาณ 14-15 องศาเหรอ
13
13 องศา เช้านี้ 13 องศาครับ อากาศเย็นเจี๊ยบ น้องปิงกำลังจะไปโรงเรียนนะครับ วันนี้แต่งชุดฟรีสไตล์ ที่โรงเรียนจัดงานคริสต์มาสใช่ไหมลูก
ใช่
วันนี้มีการกินเลี้ยงด้วย ห้องหนูกินอะไรนะ
ห้องหนูกิน อะไรไม่รู้ละเล่ละเล่ละ
ยังไม่รู้เหรอ ไปโอเค
ยัง ไม่รู้
ไปโรงเรียนกันเลยดีกว่าครับทุกคนไป let's go กับบรรยากาศเช้านี้ครับทุกคนโอ้ย เย็นเจี๊ยบเลยครับ นานๆจะได้เจออากาศเย็นๆสักที ช่วงนี้เย็นมาสัก เกือบอาทิตย์แล้วครับ นี่ <laughs> หนาวไหมน้องฟิง
หนาว อยากกลับไปหน้าร้อนแล้ว
หนาว อยากกลับไปหน้าร้อนแล้วโอ้โหเพิ่งหนาวไม่กี่วันเอง
อยากไปหน้าร้อนแล้ว
ทำไมอ่ะหนาวเหรอไม่ชอบเหรอ
หนูชอบ หน้าร้อนมากกว่า
โอ้ยหน้าร้อนมันร้อนเองเหงื่อออกด้วย
มันก็แค่อาบน้ำมันก็หายแต่ว่าอากาศหนาวอ่ะ ทำไงมันก็ไม่หายอ่ะผมผ้ากี่สิบชั้นเลยก็ไม่หาย
เมื่อคืนผมผ้ากี่ชั้นนะ
3 ชั้น
<laughs>
ผมอันใหญ่ๆด้วย
ผมผ้า
อันที่มันอุ่นที่สุดอ่ะมันยังไม่
3 ชั้น
ใช่
หายไหมหายหนาวไหม
ยังหนาวอยู่
หนาวอยู่
ใช่
วันนี้คุณครูจัดงานคริสต์มาสที่โรงเรียน มีการจับของขวัญด้วย หนูรู้ไหม รางวัลใหญ่ที่สุดคืออะไร
อะไร
หนูรู้ไหมพ่อถาม
ไม่รู้
ไม่ใช่จักรยานยนต์เหรอรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่อะ
อ๋อ มีหลายรางวัลอยู่
มีหลายรางวัลมีทองคำด้วย
ใช่
หนูซื้อกี่เล่มนะ
สอง
2 เล่ม
ใช่
ของพี่ปันกี่เล่ม
หนึ่งไหม
อ๋อ1 เล่ม คิดว่าจะได้รางวัลใหญ่ไหม
ดวงไม่ค่อยมีเลย
<laughs> ดวงไม่ค่อยมี เอารางวัลที่2ก็ได้
รางวัลที่สองก็ ดวงไม่มีเหมือนเดิม
ต้องมีดวงสิเราต้องบอกว่าเอ้ยวันนี้เราจะดวงดี ได้แน่นอน
ดวงดีแน่
จักรยานยนต์ หนูเตรียมอะไรมากินนะเมื่อเช้านี้ น้ำหวาน พ่อไปซื้อน้ำหวานมาให้2 ขวด
ใช่
น้ำอะไรวะน้ำเขียวกับน้ำส้ม
ใช่
ไปกินกับเพื่อนๆ
หนาว
เตรียมอะไรไว้นะกับเพื่อนๆนะ
ฮะ
ที่หนูบอกว่าเตรียมไว้กินที่โรงเรียนนะคืออะไรนะ หมูกระทะเหรอ
ฮะ
หมูไม่ใช่
ไม่ใช่
คืออะไร เมี่ยงปลา
ใช่แล้ว
เมี่ยงปลา
ครับผม
นี่ครับ อากาศเย็นมาก มันเป็นแบบนี้เลยนะ มีหมอกด้วยนะนี่ หมอกขาวๆอ่ะ แต่ว่า ต้องมองแบบ ตาเปล่า ถึงจะเห็นชัดแต่ถ้าในวิดีโอไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า
ขนลุกมาแล้ว
ตอนแรกพ่อว่าจะเอารถมอเตอร์ไซค์มาส่งหนูนะ <laughs> ดีไหม แหวนไง
คงปลิวไปกับลมนั่นแหละ
<laughs> แหวนแบบอากาศเย็นๆลมพัดแบบ
เย็นถึงกระดูก เย็นเกิน หนาว
หยุดกี่วัน
หยุด
ถึงวันนี้เท่าไหร่จำได้ไหม
วันที่ 5
ถึงวันที่5
เปิด
เทศกาลคริสต์มาสครับทุกคนโรงเรียนคริสต์ เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสเขาหยุดก่อนเลยไงหยุดก่อนคนไทยเลย
ใช่
หยุดต่อเนื่องไปของปีใหม่ไทยอีกก็เลย ในหยุดเยอะหน่อย จากวันที่24ถึงวันที่5หยุดยาวเลยไปไหน
อยู่บ้าน
<laughs> อยู่บ้านไม่ไปเที่ยวเหรอ
มันหนาวให้ไปไหนล่ะ
อากาศเย็นๆอย่างนี้ต้องเที่ยว ภูเที่ยวดอยเย็นๆเย็นเจี๊ยบ
เป็นลมแล้วแหละ
เย็นเจี๊ยบนะไม่ใช่หวานเจี๊ยบ
เย็นนี้ก็หนาวแล้วยังจะไปอีกเหรอ
<laughs> ไปสิ
อยู่บ้านห่มผ้าพอได้ไหม
หนูจะ มาซื้ออะไรมาจับฉลากหรือว่าของแม่เมื่อวาน
ของแม่ไง
อ๋อของแม่นะ2 ชิ้นใหญ่นะ
ถามเพื่อนไม่ตอบไม่ต้องซื้อ
ถามเพื่อนแล้วเหรอไม่ตอบ
ถามเพื่อนแล้ว2 ชั่วโมงไม่ตอบ
ก็เลยไม่ซื้อเลย
ไม่ซื้อ ไม่ตอบไม่เอาไม่ต้องซื้อ
ตอนนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้ว
ตอบตอนที่หนูกลับแล้วไง
ล่ะ
ใช่ใช่
ว่าไงอ่ะเขาตอบว่าไงซื้อเหรอ
คำเดียวสั้นๆคือ
ซื้อ
เหาะ
เพราะ แต่ว่าตอบช้าไป ออกจากบิ๊กซีแล้ว
ใช่ ออก
ออกจาก
จากบิ๊กซีมาตั้งนานแล้ว
เลยบอกเพื่อนว่า
ไม่ทันแล้วจ้ะ
ตอบไม่ทันแล้วจ้ะ <laughs> ตอบช้าไปจ้ะ
ไม่ทันแล้วจ้า
ไม่ทันแล้วจ้า นี่ครับทุกคน เย็นเจี๊ยบเลย ขนาดอยู่ในรถยังเย็น เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอากาศข้างนอกมันเย็นกว่า
เปิด <laughs> เปิดแอร์ด้วย
เอ๊ะ
เปิดแอร์นิดเดียว แต่อากาศข้างนอกมันเย็น มันก็เลยแบบเย็น เย็นจัดเลย
ใช่ เปิดแค่
เออ เปิดแค่นิดเดียว
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
กับแอร์เบอร์ศูนย์หรือเปล่าหรือเบอร์แอร์เบอร์หนึ่ง
แอร์เบอร์หนึ่งกับพัดลมเบอร์หนึ่ง
แล้ว
<coughs> แล้วคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์นี่เย็นเจี๊ยบเลยนะ
เขามันแข็งแกร่ง
ได้บรรยากาศอีก ไหนปีใหม่นี้เขาจะจัดงานไม่ใช่เหรอ บ้านเราอ่ะ
ใช่
กินเลี้ยงเหรอ เตรียมห่อของขวัญและของหนูมีไหม
ของหนูก็ของแม่
<laughs> อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
เออ ให้ปิงคนจับเหรอ
ไม่ใช่แม่ มันเกิดได้ตุ๊กตาของหนูคนเดียวพอ
วันนี้ไม่ได้เรียนหรอกมั้ง
ไม่รู้
พ่อเอาหนังสือหนูออกหมดเลยอ่ะ
ถ้าเกิดได้เรียนอ่ะ
โอ้ยไม่เรียนหรอกเขาจัด กิจกรรม ทั้งวันแหละวันนี้
ในนะ
แต่ตอนเย็นเลิกเรียนแล้วอย่าลืมนะ ขึ้นรถรับส่งนะ
โอเคค่ะ
วันนี้พ่อต้องเอารถ กระบะไปเข้าศูนย์ เดี๋ยวจะรอพ่อไม่ได้มารับนะ ต้องบอกให้เข้าใจก่อน เดี๋ยวลุงหมอนไม่รอ โอเคไหม เพราะว่าลุงหมอนไม่รู้ว่าปิงปิงมาโรงเรียนไง
ถ้าเกิดว่าวันนี้ คุณครูเขาปล่อยป.4 ช้า
ถ้าคุณครูปล่อยช้า ถ้ารถรับส่งกลับแล้วหนูหาครูเลย แล้วก็บอกให้ครูไลน์มาหาแม่โอเคไหม
โอเค
เออ ถ้าไม่ทันรถลุงหมอนนะ ถ้าหนูไม่ทันรถลุงหมอนหนูต้องไปหาครูแล้วบอกให้ครูไลน์มาหาแม่ให้แม่มารับ
หนูก็หาครูไม่เจอเหมือนกัน
หาครูอะไรก็ได้ เดี๋ยวครูเขาบอกครู ประจำชั้นหนูอีกทีหนึ่ง
โอเค
ถ้าหาไม่เจอจริงๆ ถ้าไม่ทันรถนะ
วิ่งไป
เฮ้ย <laughs> นี่เห็นไหม
จะวิ่งไปไหน
ดูเพื่อนๆเขาขี่ซาเล้งไปโรงเรียน
ขาสั้นด้วย
เออ ขาสั้นด้วย เย็นเจี๊ยบ
แต่หมานี่สิไม่ได้ใส่เลย
เออ หมานี่ไม่ใส่อะไรเลย
โชว์ตูด
เดี๋ยวดู ต้องหาเสื้อให้มันใส่เนาะ เนาะ
เหมือนหมาใน นั้นไง
เออ
ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อหน่อย
โคตรสวย น่ารักอยากไปขยุ่ม
น่ารักตูมูติมิ ใช่ไหม
ใช่
มันน่ารักตรงที่ใส่เสื้อหรือมันหรือว่าน่ะ
มันน่ารักทุกตรงมันน่ารักอยู่แล้ว
อ๋อ
แค่มันดูมอมแมมนิดหน่อย
ไม่ได้อาบน้ำหรือมั้ง
ใช่
หนาวไง หรือว่ามันไม่มีเจ้าของ
มันน่าจะไม่มีเจ้าของมันไม่มีปลอกคอ
อ้าวไม่มีเจ้าของแล้วทำไมมันมีเสื้อใส่ล่ะ
มีคนให้
เออ อาจจะเป็นหมาของ คุณครูที่นั่นก็ได้ แต่ว่าไม่ได้อาบน้ำมันเลยมอมแมม สุดท้ายก็เลยเป็นหมาจร
เอา
เป็นหมาจรไปเลย
ไม่กล้าขยับแล้วมันหนาว
เออ
หนาหน้าไง
นี่ไงรถลุงหมอนใช่ไหม
หมอ
เกือบถึงแล้วอีกนิดเดียว ประมาณ200กิโลเมตร พ่อส่งแค่หน้าประตูโรงเรียนนะ หนูแบกไปไหวไหมน้ำหวาน2 ขวด สะพายกระเป๋าเลยติดเนาะ
เอาไปขึ้นห้อง
ฮะ
ขึ้นห้องใช่ไหม
ให้พ่อไปส่งขึ้นห้องเลย
เอาไม่ใช่ไม่ใช่หนูหมายถึงว่าต้อง เอากระเป๋าไปขึ้นห้องเลย
เออ
โอเค
โอเคนี่ก็ถึงแยกแล้วครับทุกคน โอ้โหอากาศเย็นแบบเจี๊ยบเลยอ่ะทุกคน ทำไมปีนี้เขาประดับไฟไหมเนี่ย
ไม่รู้ ยังไง
โรงเรียนประดับไฟไหม
ก็น่าจะต้องประดับไฟ
นี่ใกล้จะถึงโรงเรียนแล้ว
มีคนเดินมาโรงเรียนด้วย
นี่บ้านเขาอยู่ใกล้ๆนี่
ใกล้มากเลย โอ้ นี่ไงรถเพื่อนหนู
เออรถเพื่อนหนู
คันใหญ่ ไอ้ผลก็เพิ่งมาเหมือนกัน
เพิ่งมาเหมือนกันให้พ่อไปส่งไหมนี่
ไม่ต้อง
ส่งแค่หน้าโรงเรียนนะ
ได้แล้ว ผมได้โรงเรียนพอ อันนี้ไม่มั่นใจ นี่เขาประดับไฟด้วย
ประดับไฟไหม โอเค วันนี้ก็ถึงโรงเรียนแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวน้องปิงปิงไปโรงเรียนแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คุณพ่อและน้องปิงปิง คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายน้องปิง
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ